เขียวหวานครับ ปั๊มหน้าแท้ ล้อดีดีสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับ ท่อเลส DBS โอเคเรามาดูสีกันนะครับ สีไม่มีตำหนินะครับให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกยังเงาฉ่ำอยู่นะครับ ล้อเป็น ดี ดี สิบเจ็ด สิบเจ็ด นะครับข้างบนเป็น อิตาลีตัวใหม่สำเนานะครับ มือคลัตช์แบมโบ้สำเนาไม่ใช้งานไม่ได้นะครับ เสื้อหนึ่งเจ็ดกระบูกลม เกโยงโยชิมุระนะครับ ปั๊มหน้าแท้ เย็นเลสซิ่งแท้ไม่เทพ ล้อสิบเจ็ด สิบเจ็ด ดี ไอ ดี แท้นะครับล้อเงิน ฟังเสียงเครื่องกัน ล้อน้ำมีเนียมแล้ว ครับ โซ่ อาร์ เค แล้วนะครับสี่สองศูนย์ เราเช็คความร้อนกันนะครับ สามสิบนาทีนะครับได้ประมาณห้าสิบองศา ความร้อนปกตินะครับวัดด้วย เครื่องมือแพทย์นะครับเซ็นเซอร์เลเซอร์ กับเร่ง ที แซด ไม่ไม่รู้แท้หรือเปล่าดูยากมาก สายคาดระฆังทอง เฮ้ย เก็บความร้อนทำงานนะครับ ความร้อนสนามได้ โอเคไฟหน้าเพชร โอเคขอบคุณครับ